ถือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับสำหรับการที่แพลตฟอร์มคริปโตหรือกองทุนคริปโตต่างๆนะครับที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ที่ได้เกิดปัญหาอย่างมากมายนะครับมันจะส่งผลกระทบต่อวงการการเงินโลกที่เป็นวงการหลักอย่างกลุ่มธนาคารดั้งเดิมได้หรือไม่นะครับเป็นบทความที่น่าสนใจนะครับจากนิตยสาร Financial Times ที่กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่าเหล่าหน่วยงานกำกับดูแลและก็อุตสาหกรรมขนาดใหญ่โดยเฉพาะอุตสาหกรรมด้านการธนาคารเนี่ยจะมีความปลอดภัยแค่ไหนนะครับหากเกิดการล่มสลายขึ้นมาจริงๆของกลุ่มคริปโตเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มีประเด็นที่ถือว่าน่าสนใจนะครับในเรื่องของภาวะถดถอยโดยเฉพาะในกลุ่มคริปโตเองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าราคามีความผันผวนมากๆนะครับแล้วก็มีหลายกองทุนที่ล้มละลายไปหรือเคสใหญ่ๆอย่างเคสของ Terra Luna นะครับที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้สร้างความเสียหายให้กับคนทั่วไปจำนวนมหาศาลนะครับหลายๆคนเนี่ยถึงกับคิดที่จะฆ่าตัวตายเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่โลกเราได้สร้างสรรค์ขึ้นมานวัตกรรมทางการเงินสกุลเงินดิจิตอลต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็บูมขึ้นอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแต่ว่าปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีพายุถาโถมเข้ามาซัดรูปแบบการลงทุนนี้ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันมีความผูกพันกันอยู่แล้วนะครับผมก็เคยเล่าไปในเรื่องของจะเกิดอะไรขึ้นหาก บิตคอยน์เนี่ยมูลค่าลดลงเหลือศูนย์นะครับเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันเป็นอย่างมากนะครับระหว่างโลกของการเงินยุคเก่ากับโลกของการเงินรูปแบบใหม่นะครับที่อาศัยเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนแต่ทาง Financial Times เนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีกลุ่มที่คอยเฝ้าระวังเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเงินอีกจำนวนมหาศาลนะครับโลกการเงินยุคเก่าการลงทุนมันมีกองทุนบำนาญกองทุนบริษัทกองทุนประกันสังคมกองทุนต่างๆมากมายนะครับที่มีความพัวพันกันอยู่และถ้าเกิดว่ากองทุนเหล่านี้เนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆนะครับมีความเห็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับจาก Michael Hsu รักษาการผู้ควบคุมสกุลเงินของสหรัฐนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าการเติบโตการบูมขึ้นของตลาดคริปโตเนี่ยจะไม่ได้ขยายไปสู่ภาคการธนาคารและการเงินแบบดั้งเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่ามันมีเรื่องของผู้กำกับดูแลรวมถึงธนาคารกลางสหรัฐนะครับในเรื่องความปลอดภัยและการคุ้มครองผู้บริโภคส่วนใหญ่ตัวอย่างการดูแลที่เข้มงวดมากๆนะครับในยุโรปอย่างในบาเซิลสวิตเซอร์แลนด์เองนะครับได้เสนอกฎที่มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจำกัดความเสี่ยงต่อสินทรัพย์คริปโตที่มีความเสี่ยงสูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนของธนาคารต่างๆที่คิดที่จะเข้าไปลงทุนในตระกูลเงินคริปโตเหล่านี้ทางเฟดของอเมริกาเนี่ยก็ได้ทำการทดสอบนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นการลอง worst case ที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาเนี่ยที่เข้าไปพัวพันกับพวกสกุลเงินคริปโตเหล่านี้เนี่ยอาจจะประสบความสูญเสียมากกว่า หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยทางเฟดเองเนี่ยก็ยังมองว่าเหล่าธนาคารเนี่ยยังมีความเสี่ยงต่อตลาดคริปโตเองที่ยังจำกัดวงได้อยู่ไม่สร้างความเสียหายรุนแรงมากเกินไปกระทบต่อผู้บริโภคทั่วไปนะครับที่เก็บเงินออมต่างๆไว้กับธนาคารเพราะว่ามันมีกฎระเบียบต่างๆคอยบังคับสิ่งเหล่านี้อยู่นั่นเอง ซึ่งนอกเหนือจากภาคของธนาคารนะครับบริษัทด้านการลงทุนนักลงทุนสถาบันเนี่ยก็ต้องมีการเปิดเผยในเรื่องการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้นะครับเพราะว่ากลต.เองเนี่ยจะคอยกำกับดูแลอยู่นะครับซึ่งสัญญาณในตอนนี้เนี่ยทางกลต.ของอเมริกาเองเนี่ยก็ยังไม่พบสัญญาณใดนะครับที่มีความต้องการเงินสดจำนวนมหาศาลจากนักลงทุนนะครับที่ต้องใช้การไถ่ถอนหลักทรัพย์แบบเดิมๆเพื่อชดเชยการขาดทุนในคริปโตแล้วก็กลต.เนี่ยก็กำลังติดตามกิจกรรมเหล่านี้อย่างใกล้ชิดมากๆนะครับซึ่งเมื่อเทียบตัวเลขจริงๆเนี่ย พวกสกุลเงินดิจิตอลอย่าง Bitcoin เองเนี่ยมีอยู่ในพอร์ตการลงทุนของสถาบันเนี่ยจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับมันอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆแต่แน่นอนนะครับว่ามันเป็นเหมือนกันทั่วโลกที่ธนาคารเนี่ยเริ่มให้ความสนใจเพิ่มขึ้นในการเข้าสู่ตลาดคริปโตนะครับเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับกำลังเข้าไปในตลาดนี้อย่างมหาศาลในประเทศไทยเองเนี่ยกลุ่มธนาคารหลายๆกลุ่มก็พยายามกระโจนเข้าไปในธุรกิจนี้เช่นเดียวกันนะครับอย่างข่าวใหญ่ที่ทาง เอส ซี บี เข้าไปลงทุนกับ Bitkub จำนวนมหาศาลแต่เดียวก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับยังไม่สรุปซะทีเดียวนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนนะครับว่าการเข้ามาควบคุมอย่างที่เราเห็นข่าวในประเทศไทยเองเนี่ยกลต.ก็เข้ามามีบทบาทมากๆนะครับในการควบคุมแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับกระดานซื้อขายต่างๆในประเทศไทยเองก็มีบริการของไทยนะครับทั้ง Bitkub Zipmex หรือว่า Satang Pro เองก็กำลังถูกควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับมันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับสิ่งที่หน่วยงานกำกับดูแลเหล่านี้เนี่ยพยายามควบคุมในอเมริกาเองเนี่ยก็มีการควบคุมที่ค่อนข้างเข้มงวดมากนะครับมันเป็นปัญหาเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของความผันผวนของตลาดเงินสกุลเงินคริปโตเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความผันผวนสูงมากๆนะครับ เติบโตขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเนี่ยลดลงมูลค่าลดลงจนเหลือศูนย์ก็มีนะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างลักพูเองการโกงแม้กระทั่งเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับมันมีภัยคุกคามหลายอย่างนะครับใครที่คิดที่จะเข้ามาลงทุนในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องมีการศึกษา ข้อมูลหาความรู้ให้แน่นมากพอนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็โดนกันเยอะนะครับอย่างใน Facebook Group ที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียหายจากสกุลเงินดิจิตอลเหล่านี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมาจากความไม่รู้นะครับหรือว่าการรักษาความปลอดภัยที่ไม่ดีพอนะครับมันเป็นการโจมตีมาจากภายนอกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยมันได้ผลตอบแทนสูงก็จริงแต่ว่าเวลาสูญเสียเนี่ยมันอาจจะเหลือศูนย์เลยทีเดียวนะครับแต่แน่นอนนะครับว่ากลุ่มการเงินยุคเก่าอย่างกลุ่มธนาคารกลุ่มนักลงทุนเองเนี่ยคงมองข้ามเทคโนโลยีเหล่านี้ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของพวกเขานะครับหลายๆเทคโนโลยีเนี่ยมันทำมาเพื่อ disrupt เทคโนโลยีของโลกการเงินยุคเก่านะครับทางกลุ่มธนาคารเองเนี่ยก็ต้องเริ่มหันมาสนใจปาสกาล โดโนโฮนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไอร์แลนด์และเป็นประธานกลุ่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของยุโรปนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาก็มองว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารดั้งเดิมอาจจะไม่ได้สนใจมันมากนักนะครับแต่ว่าภายในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยทุกธนาคารเนี่ยก็จะเริ่มหันมาโฟกัสในสกุลเงินดิจิตอลเหล่านี้เพราะว่ามันถือเป็นภัยคุกคามอีกอย่างหนึ่งนะครับคงไม่สนใจมันไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามันได้ดึงดูดกระเป๋าเงินคนรุ่นใหม่นะครับแม้กระทั่งคนยุคเก่าๆก็เริ่มที่จะหันมาสนใจมันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าผลตอบแทนมันค่อนข้างหอมหวนมากๆส่วนธนาคารที่ได้รับการควบคุมขนาดใหญ่เนี่ยก็หาวิธีใหม่ๆนะครับในการนำเสนอผลิตภัณฑ์คริปโตแก่ลูกค้านะครับตัวอย่างเช่น เจ พี Morgan ของ Jamie Dimon นะครับก็ช่วยแลกเปลี่ยนสกุลเงินคริปโตกับ Coinbase และ Gemini นะครับด้วยธุรกรรมการฝากและถอนเงิน Goldman Sachs เองเนี่ยได้ขายอนุพันธ์ที่เชื่อมโยงกับ Bitcoin นะครับในขณะเดียวกันก็ให้เงินกู้กับ Coinbase ที่มีความปลอดภัยจาก Bitcoin และธนาคารหลายแห่งเนี่ยเสนอให้นักลงทุนผู้มั่งคั่งของพวกเขาเนี่ยเข้าถึงกองทุนเพื่อลงทุนในคริปโตเช่นเดียวกัน รวมถึงผู้ให้กู้รายย่อยในสหรัฐเนี่ยได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสกุลเงินคริปโตนะครับได้ดึงดูดลูกค้าเช่นมีการออก Stable Coin รวมถึงแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโต Signature Bank กล่าวว่าจำนวนเงินฝากมากกว่าหนึ่งในสี่จากจำนวนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับและ Silvergate นะครับได้รับเงินฝากเกือบทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์จากลูกค้าที่ได้รับมาจากสินทรัพย์ดิจิตอลเช่นเดียวกันซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ มันเป็นแรงกดดันอย่างชัดเจนนะครับว่าโลกการเงินยุคเก่าๆธนาคารเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับมันเป็นแรงกดดันจากลูกค้าที่ต้องการมีส่วนร่วมกับสกุลเงินดิจิตอลเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งทำให้ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับ ยักษ์ใหญ่ของ Wall Street ทั้งธนาคารกลุ่มการลงทุนเองก็มองว่าความเชื่อมโยงระหว่างคริปโตและความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคงไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อธนาคารแบบดั้งเดิมแต่มันก็มีบทเรียนหลายๆครั้งแล้วนะครับว่าหน่วยงานกำกับดูแลเหล่านี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้รอบคอบเสมอไปนะครับตัวอย่างที่เกิดขึ้นวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพั พันแปด ความมั่นใจของเจ้าหน้าที่รัฐที่มากเกินไปนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในสกุลเงินคริปโตเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความไม่รู้ลึกซึ้งจริงๆนะครับว่ามันมีความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งเพียงใดกับกองทุนป้องกันความเสี่ยงและบริษัททางการเงินแบบดั้งเดิมอื่นๆ และมันจะสร้างระเบิดทางการเงินเหมือนที่เกิดขึ้นในวิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด หรือไม่นะครับ เวลาจะเป็นคำตอบของทุกสิ่งนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของคริปโตกับผลกระทบต่อโลกการเงินแบบดั้งเดิมใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ